สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวเราเนาะ อีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนค่ะ วันนี้แม่หนึ่งก็มีข่าวจะมาคุยอีกแหละ มาเมื่อไรแม่หนึ่งก็มีข่าวมาเนาะมาพูดมาคุยอีกแล้ว ตอนนี้ข่าวดีนะคะ เสื้อแม่หนึ่งกำลังจะเสร็จแล้วค่ะ ออกแบบจะเสร็จแล้วรอไม่ไม่แน่วันนี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าเอาเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมเนาะว่าเสื้อสวยขนาดไหน ว่าจะเป็นยังไงเนาะเสื้อ เอ่อยอดคนติดตามหนึ่งหมื่น subscribe ให้แม่หนึ่งนะคะ เย้นะคะเนี่ยนี่แหละค่ะ แม่หนึ่งพูดคำไหนคำนั้นนะคะว่า ได้หนึ่งหมื่นผู้ติดตามแม่หนึ่งก็ทำเสื้อแจกนะคะ แต่ก็ไม่ได้แจกมากนะคะ ไม่ได้แจกทุกคนแล้วแม่ อันนี้คือสุ่มแจกนะ สุ่มแจกนะ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมกิจกรรมเดี๋ยวก่อนเรารอเราดูก่อนนะคะ ว่าแม่หนึ่งจะทำอะไร ติดตามแม่หนึ่งเรื่อยๆนะคะ อาจจะขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์แล้วสุ่มแจกทีละตัวสองตัวอะไรประมาณนี้ คือให้มันได้หลาย ๆ หลายๆแบบหลาย ๆ แนวเนาะแล้วก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ ได้เข้ามาชมมาอะไรกัน แต่แม่แม่หนึ่งจะพยายามให้ขึ้นให้ขึ้นได้ตอนกลางวันหรือตอนเย็นของเมืองไทยเนาะช่วงที่พ่อพ่อแม่แม่เลิกงาน แล้วก็มีเวลามาฟังแม่หนึ่งมาพูดคุยกับแม่หนึ่งแล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะ มาจับรางวัล ไม่ต้องตกใจข้างหลังนะคะ ห้องห้องครัวที่ทำงานค่ะ เยอะปลาเยอะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ อันนั้นไม่เป็นไรเนาะไม่ติดเนาะไม่ติดกันเนาะนี่แหละจ้ะแล้วก็ รอชมเนาะ เพราะว่า แม่จะบอกว่าแม่หนึ่งบอกว่าเสื้อตัวนี้ผ้าดีค่ะ ผ้าเหมือนผ้าเสื้อบ้านฮักนะคะ ผ้าเหมือนผ้าเสื้อบ้านฮักเลยเนาะเป็นเสื้อคอวีอีกแล้วค่ะ ถ้าเป็นคอปกมันมันจะสูงหน่อยสูงกว่านี้เนาะแม่หนึ่งต้องขออภัยต้องให้ได้สักแสน ได้หนึ่งแสนคนติดตามก่อนนะแม่หนึ่งจะทำคอปกแจก จริงๆค่ะ จะทำคอปกแจกเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน แค่นี้ก็ถือว่าเลิศแล้วค่ะเลิศแล้วสวยพ่อพ่อแม่แม่ได้ไปแล้วจะต้องปลื้มใจแน่นอนเลยค่ะ ต้องปลื้มใจเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแม่หนึ่งจะ บอกข่าวก่อนนะคะ เรื่องเอ่อเสื้อบ้านฮักต่างแดนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่สนใจหรือเป็นสมาชิกบ้านฮักต่างแดนนะคะ สามารถ ตอนนี้คือเรารับออเดอร์ pre-order จนถึงอาทิตย์หน้านะคะ วันอาทิตย์หน้านะคะ คือ เราจะปิดรับแล้วนะคะ เราจะปิดรับ มันจะมีเสื้อคอปก เสื้อคอปกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็เสื้อ สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นเราจะขอเพิ่มบวกอีกสิบ บาทนะคะ เป็น สามร้อยห้าสิบ เนาะ เออ เป็น สามร้อยหกสิบ เนาะ แล้วเสื้อคอวี เสื้อคอวีก็อยู่ที่ สองเก้าเก้า เหมือนเดิมนะคะ รวม เสื้อรวมส่งนะ เพราะทุกอย่างนี่คือรวมส่งหมดนะคะ เสื้อทั้งเสื้อคอวี เสื้อคอปกคือเรารวมส่ง เราคะมาหมดแล้ว คือเอารวมส่งไปแล้วนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนสนใจเข้าไปดูได้นะคะ แบบในบ้านฮักต่างแดนหรือเดี๋ยวแม่หนึ่งแปะแปะให้ดูนะคะ แปะให้ดู หลังเอ่อในคลิปเรานี่แหละเดี๋ยวแม่หนึ่งแปะให้ดูนะคะ เสื้อบ้านฮักต่างแดนมีคอวี สองเก้าเก้ารวมส่งนะคะ ทุกไซส์อันนี้ทุกไซส์นะคะ แล้วก็คอปก S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล สามร้อยห้าสิบ รวมส่ง แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้น เป็น สามร้อยหกสิบ รวมส่งนะคะ สามร้อยหกสิบ รวมส่งเนาะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจล็อกนี้ล็อกสุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้วคือ คือฤดูกาลหน้า แม่หนึ่งก็จะทำนะคะ แม่หนึ่งก็จะทำของบ้านฮักอยู่แต่แม่หนึ่งว่าจะทำสักสามสี เดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่หนึ่งลองคิดแบบคิดอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะค่อยๆทยอยทำ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนสนใจคือ ถามว่าเสื้อคอปกกับเสื้อคอวี แบบไหนสวย เดี๋ยวแม่หนึ่งก็ขอดูคอปกตัวนี้ก่อน เพราะว่าแม่หนึ่งก็สั่งเหมือนของแม่หนึ่งเหมือนกัน ทั้งคอวีของคอปกของแม่หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าผ้าถ้าพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่ได้สั่งตัววีคอวีไปแล้วเนาะเมื่อล็อกที่ที่ผ่านมาเนาะ ผ้าดีมากค่ะ ผ้าดีมาก อันนี้ผ้าดีมาก เพราะว่าน้องๆ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่คือการันตีมาให้แล้วผ้าดีมาก ผ้าไม่ย้วยไม่อะไร ไม่คือ มันดีอะ มันอีกเกรดดีเกรดหนึ่งเนาะ และทีนี้เราก็จะทำสไตล์นี้แหละค่ะ แต่ถ้าขอดูตัว V คอ V เออคอคอปกก่อนนะคะว่า จะเป็นยังไง ผ้าจะแต่แม่หนึ่งการันตีได้คือผ้า เอ่อผ้าจะเป็นสไตล์เดียวกัน ผ้าจะเป็นสไตล์เดียวกันกับคอวีแน่นอนแม่หนึ่งการันตีว่า ต้องเป๊ะค่ะ ต้องเป๊ะ สั่งได้นะคะ ตอนนี้รีบเลยนะคะ จนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ อาทิตย์ที่จะถึงอาทิตย์หน้าเนาะ วันที่เท่าไหร่นะ วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่นะ แต่แม่หนึ่งขอดูก่อนนะ ปฏิทินจำไม่ได้ ปฏิทินอยู่สายเล่า อาทิตย์หน้า อุ้ยไม่ใช่ดิอาทิตย์หน้าวันที่สิบสองคือสิ้นสุดการรับ pre-order นะคะ แล้วจะไม่มีเสื้อขายไม่มีเสื้ออะไรอาจจะมี อาจจะมี เหมือนบ้านอื่นๆ <coughs> แม่หนึ่งอาจจะมีนะ อันนี้อาจจะมี มีค่ะแล้วแม่หนึ่งจะขอพูดเดี๋ยวแม่หนึ่งขอขอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่หนึ่งขอเคลียร์ก่อนเนาะว่า แม่หนึ่งจะออกแบบอีกเสื้อแบบไหนออกมาคือ อันนี้คือเราจะทำเองก่อนปิดวง คือรีบทำรีบรีบจัดเลยค่ะ แล้วก็จะให้พ่อพ่อแม่แม่นั่นแหละค่ะเนาะ เหมือนการประมูลประมูลทำมาลัยให้ลูกสาวปิดวงค่ะ อันนี้คือทำของในนามบ้านฮักต่างแดนของเราเนาะและอีกอย่างหนึ่งเรื่องชุดที่แม่หนึ่งพูดไว้นะคะ เรื่องชุด ตอนนี้กำลังเลือกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้แม่หนึ่งว่าจะไปปริ้นเป็นรูปภาพ แล้วก็จะมาลองมาตัดแล้วเอามาวัดมาทำดูว่าตรงนี้ตรงนี้เราจะใส่อย่างนี้อย่างนี้อะไรยังไง ต้องรอรับชมนะคะ คือชุด อุ้ยแม่หนึ่งก็อยากให้ให้เห็นให้พ่อแม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะเดี๋ยวแม่หนึ่งจะให้ดูอันนี้แม่หนึ่งแม่หนึ่งการันตีละแม่หนึ่งชัวร์เลยค่ะ ไม่ก็ตอนเย็นๆเดี๋ยวแม่หนึ่งอัดคลิปทำให้ก็ได้ทำเสร็จ เดี๋ยวแม่หนึ่งขอดูก่อนว่าวันนี้ไปไปเอารูปออกไปปริ้นรูปออกมาแล้วลองมามากะมากะอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่างตอนนี้ก็เริ่มเริ่มติดต่อไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เริ่มติดต่อไปแล้วค่ะ ว่าจะตัดชุดก่อนปิดวง แต่ช่างยังไม่มีคำตอบให้ว่าจะมีเวลาให้ไหมนี่แหละค่ะ แล้วก็คุณพจน์ก็เคยเคยบอกไว้ว่าจะให้ทำชุดปิดวงให้น้อง เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าชุดเป็นชุดแบบไหน เราต้องดูว่าคุณพจน์โอเคไหมสไตล์นี้คุณพจน์ทำได้ไหมอะไร อันนี้เราอันนี้แม่หนึ่งไม่ได้ว่าว่า เพราะว่าบางท่านบางบางบางช่างอะไรก็จะเป็น step step เป็นสไตล์ของเขาเนาะแต่ละช่างแต่เราต้องเดี๋ยวแม่หนึ่งต้องคุยอีกทีนะ ยังไงก็เนี่ยแหละค่ะ ฝากเนาะแล้วแม่หนึ่งขอฝากอย่างหนึ่งเนาะเอ่อชุดพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ ที่จะเอามาให้ลูกใส่หรือ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอามาโปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ย แม่หนึ่งขอร้องด้วยจ้ะเด้ออย่าให้โป๊อย่าให้เว้าเกินนะคะ เพราะว่าถ้าโป๊ถ้าเว้าเกินมันจะดูไม่สวยเวลาน้องใส่แล้วน้องไม่มั่นใจเนาะ คือขอให้มิดชิดกว่านี้หน่อยเนาะ ให้มิดชิดกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้ ใครพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนจะตัดเหมือนกันขอให้มันมิดชิดข้างหลังอะไรอย่างนี้ ส่วนเว้าส่วนโค้งคือให้มัน อันนั้นกว่านี้ค่ะ กระชับกว่านี้เนาะอันนั้นจะดูดีมากเลย คือไม่ต้องเว้าเยอะไม่โค้งเยอะ อันนี้เราเห็นเยอะมันจะไม่สวยเนาะแล้วน้องเวลาน้องแสดงบางทีน้องก็ อืมนั่นแหละค่ะไม่ ไม่เต็มร้อยในการแสดงไม่มั่นใจอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ต้องฝากไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะยังไงก็รอติดตามนะคะ เสื้อแม่หนึ่ง คอสตูมต่างแดน จะคลอดแล้วค่ะ จะคลอดแล้วแล้วแบบกำลังจะออกมาแล้วนะคะ ใครสนใจนะอย่าลืมนะคะ ติดตามแม่หนึ่งได้ ติดตามแม่หนึ่งแม่หนึ่งแจกแน่นอนค่ะ รอดูคลิปรอดูไลฟ์นะคะ ติดตามให้เอา แล้วก็กดติดตามช่องแม่หนึ่งเรื่อยๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนึ่งนะบางทีแม่หนึ่งก็ไม่ได้อัดคลิปลงบางทีแม่หนึ่งก็จะลงคลิป short คลิปอะไรอย่างนี้เนาะยังไงก็คลิปนี้ ฝากด้วยนะคะ เสื้อบ้านฮักต่างแดนแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวเราเนาะ แล้วเรามารอติดตามว่าชุด จะเอาเป็นยังไงร้อนมากพี่หนึ่งร้อนดูดิ ขนาดอากาศครึ้มมันอากาศมันครึ้มไหมโอเคงั้นคลิปนี้แม่หนึ่งขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ <laughs> ที่เข้ามารับฟังรับชมแม่หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ยังไงก็เนี่ยรอติดตามเดี๋ยวแม่หนึ่งแปะเสื้อให้ดูเนาะว่าเสื้อบ้านฮักต่างแดนที่แม่หนึ่งบอกไว้เนาะโอเคงั้นคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า